มาขายรอบที่ 3 แล้วนะครับ แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าราคานะครับไม่แย่นะครับ ไม่น้อยจริง ๆ นะครับ ลูกค้าจะไม่ส่งมาขายเลยนะครับ แต่ร้านนี้นะครับ ราคาน้อยจริง ๆ มาลุ้นกันเลยนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แบบนี้กันเลยนะครับ นี่เลยครับ ได้น้อยจริง ๆ นะครับ ร้านนี้นะครับ รับจริง ๆ ได้น้อยจริง ๆ แต่ลูกค้าก็ยินดีมาขายจริง ๆ เลยนะครับ โดยเลยนะครับ บอกว่าตีคิดไปเลยเท่าไหร่เท่ากันนะครับ คิดไปเลยนะครับ เท่าไหร่เท่ากันนะครับ นี่ส่งกันมาขายแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ส่งมารอบที่ 3 แล้วนะครับ นี่นะครับก็คือเหรียญบาทตาแผ่นดินนี่นะครับ รับซื้อมานะครับไม่ใช่3พูดผิด4-5 บาทนะครับ4-5 บาทแล้วแต่ความคมชัดนะครับ และขายออกที่ 10 บาทนะครับ จบนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปเลยนะครับปิดตรงนี้ไว้เดี๋ยวผิดมาตรฐานชุมชนต่อไปเลยนะครับ เหรียญแบบนี้เลยนะครับ นี่เหรียญ5 บาทพญาครุฑแบบนี้นะครับ5 บาทนะครับพญาครุฑแบบนี้ตีขายให้เพื่อนๆนะตีขายให้เพื่อนๆนะครับอ๋อไม่ใช่เหรียญ5 บาทโอเคเหรียญ5 บาทแต่คนละอย่างกันนะครับ ไม่ใช่พญาครุฑอยากเห็นพญาครุฑจังเลย ไม่ใช่อีกแล้วนะครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าส่งมาขายกันแล้วแบบนี้นะครับ นี่ถุงที่2นะครับถุงที่3นะครับ นี่ครับ นี่เลยนี่เลยครับ เหรียญแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ราคากัน10 นาทีนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วมาดูราคากันเลยนะครับ แล้วก็เหรียญแบบนี้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยอุ้ยห้ามเขียนรายชื่อนะครับ แล้วก็เหรียญแปลกๆแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็ส่งมาด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเรามาให้ราคากันนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็บอกตรงๆนะครับ ว่ารับเท่าไหร่ขายเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆรับได้ก็ คอมเมนต์มานะครับ เพื่อนๆรับไม่ได้นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เอาใบนี้ก่อน อันดับแรกก็คือใบรับซื้อนะครับ เอาใบรับซื้อขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่นะครับ ยินดีนะครับ รับซื้อกับเพื่อนๆทุกๆท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆอย่าวางหูใส่เป็นสำคัญนะครับ เหรียญนี้แหละเป็นเหรียญที่ขายดีที่สุดของทางร้านไปไหนละเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ ได้มาน้อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆได้มาน้อยมากๆเลยนะครับตัวเพื่อนๆจะอยากขายให้นะครับ โอเคครับ มา10 นาทีนี้รู้กันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บได้มานะครับ2 4 6 8 10นะครับ10 เหรียญนะครับ2505นะครับถึงให้เหรียญละ5 บาททำไมถึงให้5 บาท เพราะลายเส้นยังคม ไม่สึกมากลายเส้นยังคมถึงให้5 บาทนะครับ แต่ถ้ามาสึกจนไม่เห็นลายแล้วนะครับ ก็อาจจะได้แค่4 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือลายเส้นคมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยลายเส้นคมนะครับ เพื่อนๆสนใจกองนี้นะครับ ติดขายต่อนะครับ10 บาทนะครับ นี่ก็ได้ไปแล้ว50นะครับ ต่อไปเลยนะครับถุงไหนกันต่อดี ถุง5 บาทวาระนะครับชืดนะครับ 5 บาทวาระนะครับโอ้นี่ไงพญาครุฑดำนะครับ เพื่อนๆตามหากันไหมล่ะครับพญาครุฑดำนะครับ30 บาทนะครับเพื่อนๆอยากได้นะครับติขาย30นะครับพญาครุฑนะครับโดนเผามาแล้วนะครับดำมาแล้วนะครับพญาครุฑดำนะครับนี่อยากจะโชว์เหรียญนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เหรียญน่าจะเป็นเหรียญ5 บาทหมดเลยเนาะในนี้นะโอ้ยนี่5 บาทนะครับ5 บาทนะครับ โดนเผามาเหมือนกันนะครับโอเคได้5 บาทนะครับไม่ได้เกินนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจครุฑดำนะมีเหรียญเดียวในร้านเท่านั้นนะครับหายากมากนะครับครุฑโดนลมควันมานะครับโดนเผาจนดำเป็นปีแบบนี้นะครับ30 บาทนะครับมีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นนอกนั้นนะครับก็จะเป็นเหรียญ5หมดเลยนี่เหรียญ5หมดเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแยกก่อนนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทหมดเลยไหมใช่ครับเพื่อนๆ เหรียญ5 บาททั้งหมดนะครับได้มากี่เหรียญมาวัดกันเลยนะครับได้มา2 4 6 8 10 12 เหรียญนะครับ ได้มานะครับ12 เหรียญนะครับ5 บาทนะครับวาระนะครับ ตีให้ไปเลยนะครับ10 บาทนะครับ12 เหรียญก็120นะครับให้2 เท่าจากหน้าเหรียญเลยนะครับเอาละครับต่อไปนะครับครุฑดำนะครับได้มา1เหรียญนะครับ5 บาทนะครับ2522ครุฑดำนะครับขายเหรียญละ30ซื้อ15ครับเพื่อนๆซื้อ15 บาทนะครับนี่ครับอันนี้จริงๆชำรุดแล้วนะครับ ชำรุดแล้วแต่มันมีหน่วย5 บาทมันก็ขึ้นเงินได้5 บาทถูกต้องไหมล่ะครับก็นะครับ5 บาทนะครับก็ได้5 บาทนะครับ จบนะครับ5 บาทได้5 บาทนะครับต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆมาเหรียญนี้สิครับราคาจะแปลกๆกันตั้งนี้เลยนะครับนี่ครับ เหรียญนี้ไม่รู้เหรียญต่างประเทศแยกไว้ก่อนนะครับ เหรียญนี้สึกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกราคาถึงเหรียญมาเหมือนกันแต่ราคาจะได้ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแยกแรกก่อนแยกนาขวัญนี่ขายได้ราคานะครับก็จะให้เพื่อนมากหน่อยนะครับ เหรียญพวกนี้ไม่มีราคามากนะครับไม่มีราคามาก แลกนาขวัญได้ราคานะครับ เพื่อนๆที่อยากได้เหรียญแลกนาขวัญนะติขาย40 บาทนะครับตีขายเพื่อนๆ40 บาทนะครับทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะแยกเหรียญมีราคากับไม่มีราคานะครับแลกนาขวัญนะครับ โอเค แลกนาขวัญนะครับ เฉพาะแลกนาขวัญเหรียญอย่างเดียวนะครับที่มีราคานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับโอเคเยี่ยมเพราะฉะนั้นนะครับได้1 บาทนะครับแลกนาขวัญมาจำนวนนะครับ2 4 เหรียญนะครับ4 เหรียญแลกนาขวัญนะครับ1 บาทนะครับแลกนาขวัญนะครับตีให้อยู่ที่20 บาทนะครับ4 5เป็น80นะครับ โอเคที่เหลือนะครับก็ไม่มีราคาครับ ก็มีให้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มากครับ 2 นะครับ 4 6 8 10 12 นะครับ 14 16 18 20 22 นะครับ 22 เหรียญครับ 22 เหรียญนะครับอ๋อ22 เหรียญ 1 บาทวาระนะครับ วาระทั่วๆไปนะครับ ลายไม่โดนนะครับ ได้เหรียญละ 5 บาท ได้ทั้งหมด 110 บาทนะครับ โอเค เรียบร้อยจบงานนะครับ แล้วก็มีอีกนิดเดียวนะครับ เหรียญนิดเดียวนิดเดียวแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เหรียญพวกนี้ เหรียญศึกๆพวกนี้นะครับ ให้ไป 2 บาทแล้วกันนะครับ ได้มา 3 เหรียญนะครับ เหรียญอื่นๆนะครับ เขียนว่าอื่นๆ อื่นๆนะครับ ได้เหรียญละ 2 บาท ถ้าได้ไป 6 บาทนะครับ นี่เหรียญอื่นๆพวกนี้นะครับ สภาพก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ ราคานี้ก็วาระเลยนะครับ วาระถ้าเหรียญเล็กกลางใหญ่นะครับ ได้ราคาไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาแยกราคากันนะครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้ 20 นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ให้ 10 บาทนะครับ เหรียญอะไรหนอ อะไรหนอ เหรียญอะไรหนอ เหรียญอะไรหนอ โอเค แล้วก็เหรียญเล็กๆนะครับ เหรียญเล็กๆแบบนี้ โอเค เล็กกลางใหญ่ เล็กกลางใหญ่นะครับ เยี่ยมเลย เราได้เหรียญมาทั้งหมด 3 ขนาด อันนี้ให้เท่ากัน โอเคครับ สวยนะครับ แปลกนะครับ สวยแปลกนะครับ เอาเหรียญนี้ก่อนได้มากี่เหรียญ 2 4 6 8 เหรียญนะครับ 8 เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญอื่นๆนะครับ 8 เหรียญอย่างนี้ 2 4 6 8 นี้ได้ 5 บาท 8 5 ก็เป็น 40 นะครับ เหรียญนี้ 10 บาทแล้วกันนะครับ ใหญ่ดีนะครับ 3 เหรียญนะครับ อื่นๆนะครับ กลางก็ได้กลาง เล็กกลางใหญ่นะครับ ให้ 10 บาทนะครับ ได้ 30 แล้วก็เหรียญใหญ่นี่นะครับ 1 เหรียญนะครับ เหรียญใหญ่นะครับ โอเค ให้ได้ 20 บาทนะครับ เรียบร้อยครับผม เท่านี้นะครับ ก็จะทำการโอนเงินให้กับเพื่อนๆได้แล้วครับ เพื่อนๆถ้าสนใจนะครับ อยากขายนะครับ เหมือนเนี่ยลูกค้าท่านเนี้ยบอกว่าเท่าไหร่เท่านั้นเลย คิดมาเถอะ ไม่อยากจะเก็บแล้วนะครับ คิดมาเถอะนะครับ ไม่อยากจะเก็บแล้วนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ ยินดีนะครับ เหมือนเนี้ยรับมาอย่างเงี้ย 20 นะครับ ก็ขาย 40 นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนพวก 5 บาทนะครับ ก็มาขาย 10 บาทถึง 20 บาทนะครับ โอเคนะครับ ยกเว้นเพื่อนๆมีเหรียญแววสวยนะครับ ถ้ามีแววสวยเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอรวมเงินให้กับเพื่อนๆก่อนว่า ส่งมาขายครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็แบบนี้ทุกรอบนะเพื่อนๆ ส่งมาแบบนี้ทุกรอบเลยก็คือเท่าไหร่เท่านั้น คิดมาเลยนะครับ คิดมาเลยถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้นะครับ ก็บอกตีมาได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆบอกว่าขอให้คิดก่อนแล้วค่อยจ่ายนะครับให้คิดก่อนแล้วค่อยส่งก็ยินดีนะครับ 15 บวก 5 บวก 80 บวก 110 บาทนะครับ บวก 6 บาท บวก 40 นะครับ บวก 30 บวก 20 นะครับ บิลนี้นะครับ เพื่อนๆได้ไปทั้งหมดนะครับ 476 บาทครับเพื่อนๆ ได้ไป 476 จิ้มอีกทีหนึ่ง50 บวก 120 บวก 15 บวก 5 บวก 5 โอเคเดี๋ยว 50บวก120บวก15บวก5บวก80นะครับบวก10 110บวก6บวก40บวก30บวก20ถูกต้องครับ476 บาทครับบิลนี้ครับเพื่อนๆสนใจนะครับอยากเทขายแบบไม่ต้องมองเทขายไม่ต้องมองนะครับทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากซื้อนะครับเนี่ยรับมาแล้วอย่างนี้นะครับนี่ถ้าสนใจเหรียญแปลกๆแบบนี้ก็100 เดียวนะครับไม่รู้เหรียญอะไรนะครับไม่มีความรู้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแลกนาขวัญนะครับเหรียญละ40รีบติดต่อด่วนเลยนะครับของมีจำนวนจำกัดครับได้มา4เหรียญครับ